สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ EasyBet 711 เกม Empty Bank นะ ค่าย Pragmatic Play กลับมาย้ำอีกที ฝากถึงทุกคนเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตาม ดูอย่างเดียวก็พอครับ จะได้ไม่เจ็บตัวนะ ไป ไป ไปดิ เอาไป ก ดไม่ได้วะ
Empty the bank.
มา งบ 18K ต่ำสุด 80 บาท ใส่ไป เผื่อมันแตกไม้แรก 4,800 ครับ
We're gonna rob
ลุย bet 60
to get to work. Let's get rich.
80 เท่านะ ต้องได้ 80 เท่าขึ้นถึงจะเท่าทุนนะครับ
Great.
มา
Find three safes, yeah, to empty the bank and make us rich.
ตู้เซฟ 3 ใบ 10,000 เท่าอ่ะ 600,000 เชดโดเลิกเล่นตลอด ชีวิต
Let's bust this vault open.
มันนี่เทรนดีๆนี่เอง เฮ้ย อะไรวะ
Show me the money.
ตู้คอมได้อะไร
Day,
คูณ 2
another good.
ออกมาคูณทีเดียว ไม่เหมือนมือถือนะ เราต้องการมือถือนี่ครับ นี่ไง พูดถึงก็มาเลย
Good.
ไม้เดียวแตกแยกเลิกไป อย่าเพิ่งจบนะ
Stand by.
ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ บวกหนึ่งไปเรื่อยๆนะ
Cash and carry. All clear. Ha! Excellent.
43 ครับ
Better hurry it up.
ใจเย็นๆ ใจเย็นคอมมาเครื่องได้ไหม แบบนั้นแหละครับ
Excellent.
จึกเข้าไป ค้อนเคิร์นบันไดไปไหนวะ ไม้นี้ไม่ขาดทุนแต่อย่าเพิ่งจบนะ
What a blow.
สวยครับกำไรมาแล้ว
Great.
แอกแอกต่อต่อต่อ
Show me the money.
สวย แอกไป เอาคอมมาสักเครื่องดิ
Excellent.
คอมสักเครื่องได้ปะอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ จึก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 แม่งจบก่อน143 เท่าก็กำไรนะครับ ซื้อไป 4,800
Yeehaw.
กำไรเกือบ 4,000 อ่ะ อีกสักที ถ้ายังกำไรอยู่เลิกแล้วนะ
Time to get to work. Good. Find three safes, yeah, to empty the bank
บันได เปิดข้างบน
and make us rich.
นี่ตัวคูณ โอเค ก็มีแค่นี้นะ ยังไม่เคยได้โจรเลย ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยได้โจรนะครับ เป็น collector นะ เป็นตัวเก็บทั้งหน้าจอรวมเอาไว้ที่มัน
What a blow.
ให้ผมเล่น Money Train กับเกมนี้ผมเลือกเล่นเกมนี้ดีกว่านะ
Excellent.
Money Train แม่งเล่นทีไรก็ยับ ยับแบบไม่มีอะไรกั้นด้วย
Cash and carry.
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
Cash and carry.
ตัวพิเศษมาหน่อยครับ
Great! Moolah!
แม่งจะเต็มแล้ว
Good.
เฮ้ย มื
Moolah!
อถืออะไรก็มาสักอย่างบันไดค้อน
Great!
สงสัยจะเจ๊งรอบนี้ เหลือแค่6ช่อง
Good lad.
เหลือแค่4ช่องครับ
Excellent. Cash and carry.
อ้าว แต่ไม่รู้นะว่าเต็มแล้วได้อะไรเพราะไม่เคยได้เต็มนี่ครับ
Good.
แล้วก็ไม่เคยดูด้วยมันได้เต็มได้อะไร วะอ้าว
Show me the money.
เหลือ2 ช่อง
Great.
งามไส้ ไม่น่าได้หรอกน่าจะได้แค่นี้32เท่า ยับ
Yeehaw.
6,000
We're gonna rob
บ้าพลังไป ดิเบ็ด 75มา
to get to work. Ha! Excellent! Find three safes, yeah, to empty the bank and make us rich.
นี่ไงบันไดมาแล้ว ขยายขึ้นไปครับ
Up we go. Excellent.
เฮ้ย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 บันไดมาอีก
Let's see what's up there. Good.
โอ้ช่องเยอะขนาดนี้ อย่าบอกนะ
Moolah. What
เซฟมาหนึ่งว่ะ
a bloke. Excellent.
มือถือมาดิ อยากได้มือถือจัง
What a bloke.
เอามือถือมาหน่อย
Good. Cash and carry.
มาแต่คูณ1คูณ2เฮ้ยมือถืออะครับ
Excellent.
ถ้าไม่ได้มือถือนี่คือเจ๊งนะ
Good lad.
โอ้ my god ใจเย็นๆ
Great. What a bloke. Good.
31เท่าเองอะ จึ๊ก
Good lad. Good.
ยังไงตัวคูณไม่ได้ นี่ไง คอม
Show me the money.
คูณ 2ไปดิ
Another day, another hat.
ผม 70เท่า โจรมาดิ โจรมาดิ เฮ้ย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  จึ๊ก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  เออโอ้ โหตกใจ
Show me the money. Good.
มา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 
Moolah. Good.
เอาละเอาละ เรียบร้อย งามไส้ขาดทุน ช่องตั้งเยอะตั้งแยะ
Yeehaw.
ได้แต่ตัวกากะ
We're gonna rob this time to get to work.
ไปต่อ
Good. Find three safes, yeah, to empty the bank and make us rich.
มันต้องแบบนั้นครับอ้าว
Two more to go.
save มาด้วย
Excellent.
แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ3 save 3 save 10,000 เท่า มันคงไม่ให้เราหรอก
Good lad. 10-4. Great.
รัวๆไปครับ บันไดค้อนเคิน
Stand by.
นี่ไงให้ตัวเก็บ
Stand by. Here, let me get that for you.
อ๋อแล้วก็เริ่มใหม่แบบนี้เหรอ โอเคเข้าใจละ
Show me the money.
โชว์มีเดิมมาเอ้า
Affirmative.
อย่างนี้มันก็ไม่ดีดิวะเพราะมันเก็บไอ้ที่เราจะต้องคูณไว้อะ
Good. Better hurry it up. Come on.
โอ้โหแม่งไม่ใช่ละแบบนี้
Cash and carry.
หมากแก่แล้วเนี่ยเหลี่ยมแล้วเนี่ย
Affirmative.
ใช่ไหมถ้าเกิดมันหลายๆตัวไอ้ตัวมือถือเราก็จะบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเรื่อยๆไง
Better hurry it up.
ไม่ใช่มือ ถือมันเป็นวิทยุ
Come on.
มองไงเป็นมือถือวะ
Oh, what a bloke. Affirmative. Great.
หมากแก่มากครับเสียดายมาก
Affirmative.
แล้วตัวนี้ไม่เพิ่มเลยนะไอตัวโจรเนี่ย
Moolah.
สวย ไม่ขาดทุนแล้ว
Roger. Ha! Excellent.
ขอสัก150 เท่าไปเลิกเลย
Affirmative.
โจรมาสิตัวดิ เฮ้
Stand by.
ยอย่าพึ่งแม่ง
Affirmative.
กำไรมานิดนึง 2,100 ตอนนี้กำไรไปเสร็จประมาณ
Yeehaw.
2,000 แล้วนะ
We're gonna rob this to get to work.
อีกสตาร์
Great. Find three safes, yeah, to empty the bank and make us rich.
วันนั้นเราทำยังไงวะได้400กว่าเท่า ช่องก็ไม่เพิ่มนะ แต่ที่แน่ๆมีวิทยุ เนี่ยครับ
Cash and carry. Great.
ไม่ดีละไม่ดีละ ถามจริง โอ้โหตกใจ
Moolah. Good. Show me the money. Great.
Moolah! Great.
ตัวแปลกๆมาหน่อยดิ
Good lad.
มีตัวคูณว่ะ
Moolah! Good.
มันเปลืองช่องนะแบบเป็นแบบเนี้ย16 เท่าอยู่เลย ใจเย็นใจเย็น เรียบร้อยครับ 1,200 ยับเลยตอนนี้
Yeehaw!
ขึ้นไป 8,400
We're gonna rob this joint to get to work.
เบ็ด 105
Ha!
สู้ๆ
Excellent! Find three safes, yeah, to empty the bank and make us rich. Moolah! Good.
วิทยุครับ อยากได้วิทยุจัง
Show me the money.
คอม
Another day, another ha! Excellent!
35 เท่า
Good lad. Great!
วิทยุวิทยุ เฮ้ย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  โอ้มาแล้วครับผม ทีเด็ดของเรา
Good.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่รีบจึกจึกจึก นั่นแหละคูณ
Show me the money.
6สวยครับ
Great.
ไม่น่าขาดทุนนะ
Hurry it up.
จึกจึก จึกหน่อยจึกหน่อยจึกหน่อย จึกจึก
Oh, what a bloke. Affirmative.
เอาบันไดเอาค้อนเอาสว่านมา เพิ่มช่อง
Stand by. Affirmative.
จึกจึก
Show me the money. Roger. Good.
ต้องให้ออกเสียง
10-4.
สวย จึกมาจึกมา จึกนั่นแหละครับ
Good lad. Better hurry it up. Great.
วิทยุหาเฮงจริง
Better hurry it up.
ทีเด็ดเกมนี้อยู่ที่วิทยุโจรมาดิเก็บไป
Cash and carry. Stand by. Great.
เก็บเพิ่มช่องหน่อยแล้วโจร
Better hurry it up.
210 เท่าแล้วเนี่ยครับ ถ้าได้คอมมาสักตัวนึงเอ้ย
A bloke. Stand by.
รู้เหลืองอ่ะ
Great.
กระจุยกระจายไป
Cash and carry.
มาอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ 300 เท่ามีให้เห็นแน่นอนจังหวะนี้
Good. Better hurry it up.
Two more to go.
ตู้เซฟ มันก็เต็มแล้ว
Excellent.
307ว่ะ ถ้าเต็มมันจะเป็นไงวะ แต่มันไม่น่าจะให้เราเต็มหรอก นั่นไง จบจนได้ มาครับ 35,000เลิกดิครับ รออะไร ตามนี้
Yeehaw.
ดีกว่ามันนี่เทนเยอะครับผม โอเค แยกย้าย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย